สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบางไปสุขุมสุขคนค่ะ มาพอกันที่รอบสองหรือว่ารอบสามหรือเปล่าเนาะ
อืมประมาณนั้น
กับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ พี่น้องคะตอนนี้ทิพย์ก็ได้สงอ่าสงน้ำผู้เฒ่าแล้วแล้วก็คุณแม่แล้วก็ญาติญาติทุกคนตอนนี้เปียกได้พี่น้องคะอันนี้เปียกว่าแม่นอันญาติผู้ใหญ่โหดได้จ้ะน้องนัดสงน้องสาวสุดที่รักนะคะบอกว่าสงตัวนี้ก็ล่างลากเอื่อยไปไปสงอยู่แต่ว่าคลิปนี้คือสิมาเซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์พี่สาวเนี่ยคือวันเกิดแต่เพิ่นยังบ่ทันรู้ว่าเป็นวันเกิดของเพิ่น
สรงน้ำผู้เฒ่า ครับ อ๋อ ครับผม ครับ เว้าไปก่อนหน้านั้นก็เลย
ใช่
ไอ้ คลิปก่อนหน้า
คลิปมันยาวพี่น้องจ๋าจิ๊บก็เลยอยากเอามาอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะอยากให้เห็นบรรยากาศครอบครัวแล้วก็อ่าการเซอร์ไพรส์ของพี่เป็นจังไดก็เลยอยากมาให้พี่น้องเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งสินะคะโอเคเดี๋ยวเราไปชมดูว่าเป็นยังไงตอนนี้ทุกคนก็กำลังกินข้าวกันอยู่นะคะไปกินข้าวไปดู
ครับ ครับผม ครับ โอเค ครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันครับผม ตำบักหุ่งก็ขาย ข้าวก็พี่น้องกำลังกิน อย่าปากเด้อพี่น้องว่าคลิปนี้เราสิกำลังเฮ็ดหยัง ขายคือเก่าครับตำบักหุ่งลูกค้าก็มา ตำลาวหนึ่งร้อยบาทนะครับผม พู้นน่ะ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
พี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก
นี่ล่ะเอื้อยผู้นี้ล่ะครับที่เพิ่นอั่น เบาหวานลงมื้อเช้าเอื้อยเสื้อขาวนี่ครับ <laughs> จั่งว่าได้เว้าในคลิปก่อนหน้า เอ้า หนูรินตื่น
หนูเรียนตื่นแล้วบ่
อุ้มอยู่น่ะ
เออมามา
โอ้ ชิวถวยเป็นทุกอย่างในบ้านนี้ <laughs>
เรียนตื่นแล้วเหรอลูกตื่นแล้ว
เอา
ตื่นแล้วนึกว่านอนเนี่ย
พ่ออุ้ม พ่ออุ้ม <laughs> เอาแนวหน้าพ่อ <laughs> เอาบรรยากาศกินข้าวเดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่ง เบิ่งผู้ซอยของเราครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นั่งกินข้าวกันครับ
กินได้อยู่ตัวเขานะ
แม่ครับ
<laughs> แซวผู้ซอยครับพี่น้อง เอาย่างสากมาทางแม่ป้านี่ครับบัดนี้ สวัสดีครับป้าด
มาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าว
แม่ป้าคือผู้งามแต่ว่ามื้อนี้แหม วันพิเศษครับ เบิ่งพร้อมหน้าพร้อมตา บรรยากาศกินข้าวกำลังกินหลายแนวหลายอย่างอยู่ครับ อืมมีแต่แนวแซ่บๆ
แซ่บแซ่บคือเจ้าของร้านนั่นล่ะ
ครับผม <laughs> ครับผมตอนนี้ก็มาแอบ อ่า กำลังสิถ่าปิดไฟ กำลังอ่านอยู่ว่ามัน มันเบอร์ไหน ผมแยกไฟเป็นโซนเป็นโซนไปเลยก็สิดับแต่โซนนั้นล่ะครับก็สิเป็นเบเกอร์เบอร์สี่ให้ชิวมาเฮ็ดประสานงาน เดี๋ยวก็สิใส่วอวอกกี้ทอกกี้นะครับ ประสานงานกับน้อง มานี่เดี๋ยวอ้ายสิเว้านำ เดี๋ยวตอนสีให้ดับไฟอ่ะ อ่าเบเกอร์ลูกซี
ลูกซีนมา
เดี๋ยวอาจจะว่าบอก
ครับผม
ตัวกระทา standby นี่นี่
อ่ะ
ไอ้ได้ว่าบอกว่าอยู่ใส่อ่ะเอาตัวนี้ไว้
ครับ
<laughs> เป็นไงทีมงานเขา
ทีมงานกำลังเตรียม
ทีมงานพร้อมจวดขนาด
เอา
กำลังเตรียมพร้อมจ้ะ
เฮ็ดหยังอาชีพก็เฮ็ดบ่
เอาไป กำลังเห็นยังบ่รู้จ้ะพี่น้อง
ครับผม
มันลุงกุ้งกิ้งอยู่
เอาเด็กๆช่วยด้วย โอเคเดี๋ยวผมสิไป เบิ่งข้างนอก
อันนี้ของรายการมาก
เดี๋ยวจังสิย่างเข้ามาแป๊บหนึงเดี๋ยวขออนุญาต ประสานงานก่อน <laughs> อ่าพายางมาเบิ่งแผนกเป็นไงครับ แผนกเตรียมความพร้อม
ไปเรียนเตรียมความพร้อม
กำลังจัดเสื้อผ้าอยู่จ้ะ
อาวันเฮ็ดหยังนะ
อามันกับซอยจากกับชี
เอาว่า
ช่วยดูค่ะ
ครับผม
มาช่วยเบิ่ง
แผนกเตรียมความพร้อมอยู่ในห้องใต้บันไดนะครับผม
ห้องห้องอบเลยจ้ะเนี่ย
ห้องอบ
ห้องอบ
ยังลูกไม่เอา
อาวันถอยลูก
ยังไม่กินลูกยังไม่กินรอแป๊บนึง
อ่าคิวทัวร์ก็กำลังจัดเตรียมด้วยนะครับช่วยด้วยช่วยกัน
อันนี้เอาจะตัดอะไร
เนื้อขับลูกค้ามา
ครับผมเอาทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ก็สิขอบคุณ
ตัดกระดาษลงอีกเหรอ
พี่อุ๋มนะครับ
ตัดกระดาษตรงนี้ออก
พี่ใหญ่ของเอื้อยผู้ใหญ่ของอีนางทิพย์นะครับ
ใช่ไหม
ให้การสนับสนุน
หรืออย่างเงี้ย เออเออเอา
งานในมือนี้แล้วก็บอกให้เฮ็ดกิจกรรมเพื่อให้เอื้อยนุ่มนะครับ
แข็งบ่ จับแข็งบ่
พี่สาวของทิพย์ เนื่องในวันไข่วันเกิดเนาะวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่สาวอีกคนหนึ่งนะครับจากอังกฤษนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ พี่น้อง
เพิ่นท่านในหูโตได้นี่
อวยหนามาบอกกันว่าในหูโตครับแต่
เพิ่นท่านในหูโตได้ว่าอย่าเซอร์ไพรส์เด้อย่านไห้ว่าซ่านเพิ่นว่า
เออ
อย่าเซอร์ไพรส์กันเด้อว่าซั่น
นะครับผมเขาก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจรักของเขาคือกัน พี่อุ๋มนะครับผม
เอาลูกไม่เอา
ทางฮาวายของเขาพี่สาวคนโตเว้าอีกย้ำอีกนะครับเพื่อให้มันเป็นการสมเกียรติเพิ่นนะครับผม
สมเกียรติเราเพิ่นว่า
โอเคครับผมสิออกไปทางไหนนี่ออกปองไหนออกปองขั้ววะ
ของขวดเนาะ
โอเคออกปองขั้วโอเคครับผมเอาระหว่างนี้ก็ จุดเทียนแล้วพี่น้องกำลังสิเริ่มเดี๋ยวผมสิย่างไปข้างนอกด้วยบัดนี้
หนูถอย
มาครับบัดนี้พี่น้องเอาแล้วครับผม Happy birthday to you เปลี่ยนเพลงไหมเปลี่ยนเพลงไหม Happy birthday to you ครับผม มามีมามี มามี เดี๋ยวรอบอกให้จอดไปเอาไปถ่ เดี๋ยวก็ไฟ นี่นะครับพี่น้องบรรยากาศของเรา เอาเลย เปิดไฟได้เลยครับ
ยิ่งงานหายเด้อ อันเป่าวันนี้เจ้าเสียอีกเพิ่มอีกนั่น เออหันเป่าวันดับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันจะเป่าวันดับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ลูกมันไม่มันไม่มีวันดับ
คลิปนี้ต้องขอบคุณพี่สาวจากฮาวายนะคะ ขอบคุณค่ะ จะเป่าวันดับจะเสียร่างหนึ่ง
คือเฮ็ดหน้านั่นนั่นคือเฮ็ดหน้า
กูได้กินผู้เดียว เสียสองลังเลยนี่เสียสองลัง เจ้าเลยเสียเด้อจะเป่าบ่ดับ พี่น้องเจ้าจะเป่าดีก็แล้ว
เอา มันคือขึ้นมาคือเก่า
อันนี้ก็เป็นของพี่พี่ตะวันของพี่ตะวันนะคะของพี่ตะวันของแม่หนูลินนะคะ
อ่าพี่ตะวันนะครับ
แต่ว่าเป่าไม่ดับก็เสียหนึ่งลัง อยากได้เสีย อีนี่เอาออกเลย
<laughs> โอเคครับผมอ่าขอบคุณนะครับ
เออ จะลงมาลิโอลังหนึ่งเนาะขอบขอบคุณทุกคนอวยพรแน่
อ่ะ
โอเคครับพี่นกรู้สึกยังไงบ้าง
ขอบคุณพี่น้องแน่
ค่ะสำหรับคำอวยพรทุกคนนะคะ
ครับ
ที่เฮ็ดให้มือนี้เด้อจ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองมาทุกทุกคนเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
พิพิเศษหอดไปป่ะนี่พิเศษหอดจากห้าไหว้ป่ะ
พิเศษของของห้าไหว้จ้ามือนี้จัดให้เล่าเลยจ้า
แล้วก็มีพี่สาวจากอังกฤษนะห้ามเอ่ยชื่อ
แล้วก็ อ๋อ อ่าขอบคุณพี่สาวจากอังกฤษนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อทั้งคนก็ได้ให้พ้นจากโควิดเด้อไปก็ได้
ครับ
อันเบาว่าแต่บ่เนี่ย
เออบ้านแล้วอยู่ป่ะเนี่ยเอาเอา อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมพามาเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆอารมณ์อ๋อสวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดีครับ
พี่น้องสวัสดีพี่น้องเลยแล้ว สวัสดีค่ะ
โอเคครับบัดนี้
กูนี้เหรอ
เอาเอาเอาแล้วเอากันแล้วเอากันแล้ว
มาผลงานอะพี่มาผลงาน
เอา เบิ่งครับผลงานล่าสุด
อ้าวเค้กผัก
เค้กผักครับเค้กผักเปิดเพลงด้วยครับเพลงธรรมดาครับ โอเคครับผม
ไหนเมื่อกี้ใครสั่งว่าอะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้ใครวอมา
น้องทิวครับ
วอว่า
ว่าว่าเปิดเพลงได้เลยไหมมาสั่น
อ๋อ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาครับ
โคกละห้าสิบสองโคก
มาบัดนี้ ต่อคือเก่าครับอ้าวขอบคุณหลายๆผู้ติด ผู้ที่ ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณผู้ที่สนับสนุนนะครับเอื่อยพี่อมนะครับ
เสียงตัวเสียง
เป็นจังไหน
ว่าสิบอกอะไรยังค่าขายของไม่ต้องพี่น้องจ้ะ
อันเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะเอานี้เลย มา
อันเมื่อกี้มาเอา
ค่าขายของไปนำพี่น้องจ้าก็เลยแบบว่า อุ่นไหวแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็อยากอยากเฮ็ดให้เอื้อย
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่สาวคนโต
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับผม
ค่ะขอบคุณพี่อุ้มพี่อุ้มของของพี่สาวคนโตของทิพย์นะคะพี่สาวคนโตแล้วก็พี่หนุ่มแล้วก็ทิพย์แล้วก็มีพี่มีน้องชายคนหนึ่งแต่ว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่าพี่น้องยังไม่เคยเห็นเนาะ
หลาย
โอเคครับเจ้าของวันเกิดดีวะโอเควะครับ
ดีใจบ่
ดีใจมากค่ะ
โอเค
ฮักคือเก่าอยู่บ่
ฮักคือเก่าจ้ะ
ว้า
โอเค
บ่มีเวลาแต่ก็ฮักคือเก่าคือบอกคือเก่าพี่น้อง
แล้ว บักพริกเขาตาเจ้าเด้อ
เมื่อกี้นี่
เข้าตาจะฟ้องเลย
เมื่อกี้นี่ว่าสิไปปิดคลิปไปเว้ากันอยู่ข้างหลังเนี่ยเนาะก็เลยได้ตัดออกซ้ำบานพี่น้องเอาหมองนี้ละ
แมน ตัดวางในวาตีกำลังมาขอบคุณเด้อจ้าแต่มาหุ้งหนึ่งโคกก็ใส่พี่น้องก็เลยฝากมาโอ้ยนอน
เออ เออเอา ก็เลยได้ย่างน้ำมากสิล่ะพี่น้อง
มาปิดทางหน้า
ครับผมเอาจังสันหลาสั่นขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ติดตามแต่ว่า
จ้า ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าพร้อมขอบคุณคำอวยพรอ่า
ครับผมออกตัวไว้นะว่าคลิปนี้เฮาเฮ็ดอ่าเป็น
อ่าที่จะตามมา
story ชีวิต
ใช
นะครับอ่าอาจจะบ่ซื่นพี่น้องอ่ะบางคนอาจจะบ่ได้
่
happy บ่ได้อ่าชื่นชอบปานใดแต่ว่าขอพื้นที่หม่องนี้ของเฮานำแหน่จักหน่อยก็แล้วกันเนาะ
มันเป็นช่องของเราเนาะ
เจ้าแล้ว
ครับ
มันเป็น
เจ้า
ผม
ช่องของเรา
มาก
อ่า
เราก็อยากแบบว่า
ข่อยโป่งเจ้าแล้ว
โอเคครับพี่น้อง
เราก็อยากว่าเออแบบมีอะไรก็อยากอัปเดตให้พี่น้องคนที่ติดตามเฮาให้กำลังใจเฮาที่เพิ่นได้เบิ่งบางครั้งเฮา
ครับผม อ่าอย่างน้อยก็เป็นชีวิตของเฮา
อ่าแม่นบางครั้งถ้าเฮาเงียบเกินไปเพิ่นก็สิว่าเฮาเฮ็ดหยังอยู่ก็คือเฮากำลังแอบเซอร์ไพรส์พี่สาวแล้วก็เรากำลังเตรียมของอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องจ๋า
แบบนี้เนาะ ครับผม แม่นครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน
จ้า จ้าพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ